เรื่องของเชื้อรา
เชื้อราอ๋อ
นะคะ มาดูกันว่าเจ้าเชื้อราที่ทำให้เกิดอะไรขึ้น คืออยากทราบว่าสาเหตุของเชื้อราในช่องคลอด เพราะว่าระยะนี้ดิฉันเป็นบ่อยมาก 2-3 ครั้ง ครั้งแรกที่ไปพบแพทย์ หมอบอกว่าอาจเกิดจากความไม่สะอาดของแฟน ดิฉันมีแฟนเป็นผู้หญิงนะคะ
อ้าวอ๋อครับครับ
ในวงเล็บ เป็นไปได้ไหมคะ ไม่ได้เขียนบอกมาว่าบอกคุณหมอหรือเปล่าว่าแฟนเป็นผู้หญิงกันนะคะ บางครั้งที่เป็นอาจจะไม่รู้ตัวอาจมีคันบ้าง แต่ไม่มากเหมือนในครั้งแรก แล้วมีอะไรกันกับแฟนอยากทราบว่าเชื้อราจะสามารถติดเข้าไปในมดลูก หรือปากมดลูกได้หรือไม่
ครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามสุดท้ายที่เขากลัวก่อน เชื้อราคงไม่ติดเข้าไปในมดลูกและปากมดลูก
ค่ะ
มันจะอักเสบก็เฉพาะอยู่ภายนอกของจุดซ่อนเร้นหรือภายในช่องคลอดแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ลุกลามขนาดนั้น
ค่ะ
แต่มันเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดความรำคาญ และชีวิตเราก็จะแย่ขึ้น ทีนี้เวลาเขาบรรยายให้ละเอียดว่าเนี่ยมีแฟนผู้หญิงนะ <coughs> เขาคงจงใจจะบอกเราว่า บางครั้งนี่ก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ซาบซึ้งกัน โดยที่ฝ่ายหนึ่งอาจจะใช้ปากกับอีกส่วนหนึ่งของคุณผู้หญิงอีกของท่านนี้นะครับนะเป็นกรณีแบบนั้นเพราะว่าผู้หญิงบางทีเขาก็ใช้กรณีแบบนั้นกัน หรืออาจจะใช้ มืออะไรต่างๆ ที่ไม่สะอาดทำความสุขให้แก่กันเนี่ยนะครับในกรณี
ครับ
ค่ะ
แบบนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางครั้งปากที่ไม่สะอาดอาจจะมีเชื้อราอยู่อะไรต่างๆทำได้ หรือมือเล็บเล็บตัดไม่สะอาดอันนั้นก็เป็นไปได้ อันนั้นก็คือปัจจัยที่ถามมา แต่ปัจจัยโดยตรงของผู้หญิงถึงแม้ว่าเป็นโสดๆอยู่มันก็เป็นเชื้อราได้ง่ายครับยุคนี้
อืม
นะครับเพราะว่าโอ้โหแต่ละคนนี่ใส่กางเกงยีนทีกันรัดติ้วเลยนะครับมันก็ร้อนมันก็อับมันก็ชื้น
คุณหมอไม่สนับสนุนการใส่ฟิตฟิตเหรอครับ
มันไม่เหมาะสำหรับเมืองร้อนอย่างเราใส่ฟิตๆก็ดีคุณฮาร์ดดูแล้วสบายตาดี
บ้านเราอ๋อ ดูแล้วมัน
สบายตาดีนะครับอาจจะอึดอัดเขาดูแล้วสบายตาดีสำหรับคนที่หุ่นน่าดูนะ
อึดอัด อ๋อครับครับ
ไม่น่าดูก็ใส่คุมๆไว้หน่อยก็ดี
เออ
นะครับทีนี้สำหรับเมืองไทยเนี่ยมันไม่เหมาะสมครับกางเกงยีนรัดๆนะครับเพราะว่ามันอับชื้นแล้วเหงื่อเราก็ออกเราเดินอยู่นอกบ้าน
อืม ใช่
ถ้าใส่กางเกงยีนแล้วอยู่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำก็โอเคไม่เป็นไรกันนะครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยนะครับ
ครับ
ชุดชั้นในเนี่ยนะครับก็ใส่ประเภทที่หนานะครับบางคนใส่เต็มตัวเลยนะครับนึกอะไรต่างๆพวกนี้ต้องระวังแล้วหลายรายบางคนก็ไปกินยาคุมกำเนิดนะครับเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วก็ไม่ดูแลไอ้ความอับชื้นพวกนี้มันก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดเชื้อราได้เหมือนกันบางคนเป็นสิวกินยาปฏิชีวนะรักษาสิวเป็นประจำโดยไม่ได้หยุดเลย
อืม โอ้
ค่ะ
มันก็ไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำหน้าที่เป็นทหารภายใน
ก็เชื้อราเข้ามาเลยอ๋อ
ลามันก็ยกพลบุกเห็นไหมครับปัจจัยมันมีเยอะนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องหาให้ได้ว่าปัจจัยเราเป็นในกรณีไหนส่วนใหญ่เวลาไปหาคุณหมอคุณหมอเขาจะซักประวัติให้ละเอียดบางทีผู้หญิงไม่ชอบใจมาถามฉันทำไมนะเรื่องลึกลับซับซ้อนส่วนตัวส่วนตัวแบบนี้ คือเขาถามเพื่อที่จะบอกว่าจะหาวิธีป้องกันรอบใหม่ไงคุณฮาร์ด
ครับครับ
แต่ว่าไอ้ที่มาแต่ละทีเนี่ยเชื้อราที่มาแต่ละทีเนี่ยยารุ่นใหม่มันรักษาหายทุกทีนะครับไม่ต้องกลัวแต่เป็นแล้วก็เป็นอีกถ้าไม่ได้ดูแลไอ้ปัจจัยที่ทำให้เป็นสาเหตุ
ครับ
นะครับ
อย่างนี้เป็นไปได้ไหมว่าแฟนเขาก็เป็นด้วย
ก็อาจจะเป็นได้ครับเป็นได้ครับ
หรือ อาจจะเป็นได้นะไม่ใช่เรื่องแปลก
เป็นแปลก